ช่วงนี้เขาชอบร้อน ได้ไปเรื่อยๆเลยอยากได้ร้อนเลย
ครับผมตอนนี้นะครับ ไอติมของเราก็หมดแล้ว ขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนหน่อยเร็ว ตอนนี้กำลังนับเงินนะครับคาดว่าประมาณ8 ล้านกว่าบาทได้
เอามาเลยลูกละ1,800
อะไรนะครับ
อันนี้คือ พันหนึ่งใช่ไหมคะ พันแล้วนะคะ
ไม่เห็นนะ
นับเงินอย่างเดียวแล้ววันนี้
เดี๋ยวจะมีอีก2ถังนะครับในช่วงบ่ายนะครับผม ไม่รู้ใครขายผมทำก่อนนะ อะไรนะครับ คุณเลย
น้องไงบอกกล้องมา ครับหนึ่งสองสามครั้งหนึ่งนะหนึ่งสองครั้งหนึ่งครับหนึ่งสองสาม
ตั้งร้านจริงจังเลย
นางงามอะไร
อะไรนะครับ
บอลอย่าให้สาวบังสิไปละ
นับแล้วนับแล้ว
ทำเพิ่มทำเพิ่ม
ไม่หนูจึงออกมา โยเข้าไปแทน พี่จี๊บมาต้อง
โซ่รับเงินเพิ่มลูก
เดี๋ยวรอ
มีอีกลูกโซ่โซ่ ไม่ถึง
เผื่อเลขไม่กลมพอ 30,000พี่ไอ้นับเลขถูกไหมเนี่ยเลขห้า
ยื่นเลย
พี่จะใส่ให้ได้180,000
ขอเพิ่ม18ข้างหลังพอ
ให้พี่ตุ๊กช่วยคิด
ถ่ายซ้อนอ่ะ ว่าพี่ถ่ายอย่างนี้แล้วแกก็ถ่ายที่ iPad เขาเก๋ ไม่เบอร์หรอกก็มีคนทำอยู่เนี่ย เก๋จะตาย
อันนี้1,000
นี่ค่ะ ต้องเป็น47
47,000 อ๋อโอเค47,000
โอเคทั้งหมดเป็น47,000 บาท
47
ใส่คมหน่อยพี่
ทู
4704
ใครถือ
ประกาศยอดนะครับประกาศยอดเตรียมจดซื้อหวยนะครับด้านหน้าตรงนี้เลยนะครับร้านผมเองครับ 47,000 บาทครับ
เอามือมาอย่างนี้ มือมาร่วมกัน
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
มาทำชิดนึงชิดครับปอหน้าขึ้นมา โซ่หน้ามาครับ1 2 3ครับนะครับ1 2 3ที่1 1 2 3ครับ
ไปที่ได้ไหมคะ
ต้องมอบเลยเหรอมอบให้ใคร
ถ่ายให้ออกถ่ายให้
มอบ
ไม่ใครเป็นคนรับเงินครับ
อย่ามานิดนึงอย่ามานิดนึงถอยไปนิดนึง
ให้นางงามรับนะนางงามรับ
อะไรก็ได้มาเถอะโอเคครับเอามากล้องมาเลยมากล้องมาเลยครับ1 2 3ครับ1 2ทีนึงทีนึง ทีนึงครับทีนึงครับ
ดีมาก อยู่ข้างหน้า
โอเคพร้อมครับมา
เบาหน้าขึ้นมาครับเบาหน้าขึ้นมา
โอเคพร้อมครับพร้อมครับ1 2 3รูปนะ1นั่งติดพร้อมครับ1 2 3ปอหน้าขึ้นมาอีกปอ ครับ1 2 3โอเคครับ
โซ่โซ่โซ่อันมาหน่อยโซ่ อะไรคือการเดินเข้าไปเลย
ให้ของเราเลยนะ
ถ่ายรูปลูก แก่แล้วถ่ายรูปรวม ปิดปะ อ๋อไอติมเหมือน
ปอมีซิกแพคเลยอ่ะ เป็นดุหรือเปล่า ผมก็มี ผมมีวันแพ็ค เป็นลูกเลยอ่ะ
ไม่ต้องอวดมากต้องเอาหน้าไปเก็บตรงนี้แน่เลย
ภาพเลย
ขอบคุณทุกคนที่ซื้อไอติมนะคะ แล้วก็ขอบคุณทีมสุดสัปดาห์ค่ะ แล้วก็ขอบคุณศิลปิน AF ด้วยนะคะที่ช่วยสนับสนุนกองประกวดคนหูหนวกไทยค่ะ แล้วก็ รอคุณฝากบอกว่าโอกาสหน้าขอให้ ทุกคนทุกท่านนะคะช่วยสนับสนุนอีกต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ
พี่สุไปไหนล่ะ โอ้ยังไม่เสร็จโอ้ยังไม่เสร็จ เออไหนครับนี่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 ไหนเอทำไง น้องไอซ์มาด้วยมา ไหนเอทำไงครับ เอาเอก่อนเอาเอก่อน
เอาเอก่อนนะหนึ่ง
หนึ่งยิ้มรอบยิ้มรอบยิ้มรอบเอก่อนนะครับหนึ่งสองสามครั้งนะครับหนึ่งสองสาม เอา F นะ F ให้เอา A ใหม่ก่อนเอา A ใหม่ก่อนเอา A ใหม่ก่อน A ใหม่ก่อน A ก่อนครับ A ก่อนครับหนึ่งสองสามรูปครับหนึ่งสองเอา F เอา F F ทำไม F อย่างนี้เหรอ เอา F ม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 าพร้อมครับพร้อมครับหนึ่งสองสามรูปครับหนึ่งสองสาม โซ่
ไว้ก่อนนะเดี๋ยวเอาหนังสือมาหนังสือมา
ขอไม่ขอเดี๋ยวเราลองซื้อลองซื้อก่อน ทำไมนะทำไมนะ A อย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอ A F เจ็ดอ่ะเจ็ดอ่ะ แปดเจ็ดแปด
ก็หกก็เป็นเลขไปเลย
นี่เหรอ
หก หก แปด
9 อยู่หน้าห้องไหม
แดดเปี้ย แดดเปี้ย
แดดแล้วเหรอ
8 9 10โอเค A F 6
ยังไง มองกล้องหน่อยครับมองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย
หนึ่งสองสาม นี่ครับหนึ่งสองทีหนึ่งทีหนึ่งครับหนึ่งสองสาม
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง ขันไงนะขัน นี้เหรอ
ส่งกล้องมาเนี่ย
ไอ้ทำไม ฉันรักคุณ น่าดูพี่ซันนี่
นี่ไปถึงตอนไหนในผับอะไร
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเสียงดังให้ภาษา
พอไม่คืนนี้
ยกแก้วแล้วก็ ชอบ
คิดถึงคิดถึง คิดถึง อ๋อ
พอแล้ว
เอ๊ต่อไปพูดภาษาใบ้ละ ไม่มีใครได้ยิน
อ๋อ AF
AF อ๋อ AF
ชอบไงนะชอบไงนะชอบไง ชอบ
ชอบอย่างนี้
แบบจะชนแล้ว ไม่งั้นต้องตะโกนพี่คะอย่างเงี้ย
ใช่มันไม่งาม
เปล่าไม่ชอบว่าแต่มัน
มันงงเว้ย
หน้านี้เหมือนเคยเห็นบ่อยนะในทีวีในช่องเล็กๆ
มันก็อย่างนี้ง่ายๆ